วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ เดิมชื่อ วิทยาลัยเกษตรกรรมกระบี่ เป็นสถานศึกษาสังกัดสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ 5 จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2522 วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ในปัจจุบัน สังกัดสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคใต้ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กว่า 40 ปีที่มุ่งมั่นและผลิตกำลังคนทางด้านการเกษตรที่มีคุณภาพ ตอบสนองความต้องการของชุมชนและสังคม ภายใต้ปรัชญา งานเด่น เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำสังคม บริหารงานโดย นางประนอม อาจหาญ ผู้อำนวยการวิทยาลัย นายแดนทวี มานะจิต รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและฝ่ายบริหารทรัพยากร นางระพีพันธ์ เลาหะบรรจง ครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายธนรัตน์ ธนทรัพย์ทอง ครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ เปิดการเรียนการสอน 2 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกอบด้วย 8 สาขางาน ได้แก่ สาขางานการผลิตพืช สาขางานการผลิตสัตว์ สาขางานผลิตสัตว์น้ำ สาขางานช่างเกษตร สาขางานอุตสาหกรรมเกษตร สาขางานธุรกิจเกษตร สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการท่องเที่ยว ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ประกอบด้วย 6 สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สาขาวิชาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ สาขาวิชาพืชศาสตร์ ระบบทวิภาคี สาขาวิชาสัตวศาสตร์ ระบบทวิภาคี สาขาวิชาการจัดการธุรกิจท่องเที่ยวเกษตรเชิงนิเวศ ระบบทวิภาคี สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ระบบทวิภาคี เรียนเฉพาะวันเสาร์ วิทยาลัยได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้แก่ โครงการปฏิรูปการศึกษาเกษตรเพื่อชีวิต เรียน อยู่ กินฟรี มีรายได้ระหว่างเรียน ซึ่งวิทยาลัยมีหอพักนักศึกษา สามารถรองรับนักศึกษาได้เป็นจำนวนมาก มีโรงอาหารสำหรับรับประทานฟรี 3 มื้อ สำหรับนักศึกษาของโครงการปฏิรูปการศึกษาเกษตรเพื่อชีวิต วิทยาลัยมีศูนย์การเรียนรู้ภายในวิทยาลัยที่หลากหลาย อาทิเช่น ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอัจฉริยะ ศูนย์การเรียนรู้การผลิตเห็ด ศูนย์การเรียนรู้การสร้างผู้ประกอบการใหม่ ด้านงานฟาร์ม ประกอบด้วย ฟาร์มสัตวศาสตร์ ฟาร์มประมง เป็นต้น มาเรียนกับเราจะได้รับทั้งประสบการณ์และทักษะความรู้มากมาย สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือประกอบอาชีพต่างๆ ได้ สามารถสอบถามได้ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ หรือเพจ Facebook งานประชาสัมพันธ์ วสท.กระบี่